พี่น้องสวัสดีจ้ะ <laughs> เฮ้ยอากาศมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้นี่จักโมงห้าโมงแล้วติห้าโมงครึ่ง
ห้าโมง ห้าโมงครึ่ง สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
ฮ้อนฮ้อน มาเบิ่งกันว่าลูกหลาน เอฟ ซี ส่งหยังมาให้จะว่าหยังเอาจะว่าหยัง
โอ้ยจักแล้วกูจะรู้จักหรือเนาะมันอยู่ในกล่องน่ะ
มาเบิ่งว่าลูกหลาน เอฟ ซี ส่งหยังมาให้แม่โซนจ้ะมื้อนี้มาเบิ่งนำกัน
เผย ออกกะจังสิฮู้ซั่นตั่ว
หยังก็
เผยออกกะจังสิฮู้ซั่นตั่ว
อันนี้มาจากอ่า
หยัง
คุณธนกรนี่ล่ะชื่อเล่าอีหลีข่อยจำบ่ผิดก็สิมันคุณธนกรคุณแม่หอ หอนำมอเป็นแม่คุณแม่
แมบ
แม่คุณแม่ คุณธนกรแล้วอยู่ลำปลายมาศจ้ะพี่น้องเบิ่งเล่าสิส่งหยังมาให้แม่โซนเราเคยส่งหมากส่งหยังมาให้แม่โฟนโซนดีใจแม่โซนฟ้อน
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งคุณแม่ จะส่งหยังมาให้คุณแม่คุณแม่ <laughs> คุณธนกรเว้าหยอกเล่าเด้อค่ะเด้อซื้อซื้อแล้วหนาฮักเบิ่งเด้อว่าจะว่าแทนแทนแทน จะว่าแม่นหยังเอ้อ <laughs> พุ่นดา
โอ้
พุ่นดาพุ่นดาไป พุ่นพุ่นพูดาพูดาพูดา
เอามัน
ยอดผักหวานป้ายอดผักหวานป้าพี่น้องมาจากบุรีรัมย์ลำปลายมาศพุ่นเด้อเนี่ย
หอมห่วยห่วย
พูดาป้า
ปาดโอ้มาดีแต่น้อแม่เอ้ย
ดเถอะ ป้า ดยังสดอยู่เด้อค่ะ
เออ
ยังสดอยู่เด้อคุณอ่า
เออโยขึ้นแน่ฮ้อนวืบวืบ
คุณธนกรเนี่ย ฮ้อนวืดวืดยังสดอยู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเบิ่งเรา
เออ
เราส่งมาให้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งยังสดอยู่มันบ่ไกลกันเนาะมือเดียวมันก็ฮอด จากอันอันอันลำปลายมาศป้าดหลายเด้อเนี่ยผู้ใด ผู้ใด
ก็หลายนั่นล่ะ
นี่แล้วมีต้นเองเราเคยแชทมาเว้าสู่ฟังแล้วมีต้นเองประมาณสิบกว่าต้นเนี่ย
อืม ปาด
อู้ยแต่สะอ่อนแท้ยายพรมื้ออื่นสาใส่บาตรเลย แกงแล้วบัดนี้ตักใส่บาตรเออใส่ถุง
แกงแล้วก็ใช้ถุง
อืม
เลยใส่บาตรปื้ยบาทนี้ล่ะถือคิงเป็นหยังเนี่ยเกิดผักหวานผักหวานป้าอันอันอันผักหวานป้าได้เนี่ยยอดน้อยๆหอมๆอุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณธนกรขอบคุณเล่าอยู่ดีมีแฮง
เออ ขอบคุณเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยจ้าให้อึดให้อยากสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ จ้ะอันนี้อันนี้จากคุณธนกรเด้อค่ะเด้อลำไปมาอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่เมตตาคุณยายที่ส่งมาคุณยายเราส่งมาหลายเที่ยแล้วค่ะอันนี้ทั้งว่าใครคือหยังแล้วก็ส่งมาหลายอย่างทั้งหมากทั้งผู้แล้วส่งมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้ออันนี้มานี่มานี่ตัวนี้มาเบิ้งกล้องตัวนี้ตัวนี้นี่มาจาก
อืม อืม แม่นหยังล่ะ
ตัวนี้นี่จากคุณคุณปนัดดาคุณปนัดดานี่สีส่งหูฉลามส่งหยังมาให้ตลอดแล้วอยู่กรุงเทพ
เออ เอามาส่งมาดูอยู่ด้วย
แม่รู้ยายปลาจีน อันนี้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 ปนัดดาเนี่ยปนัดดาอย่าเพิ่งไปแก้นี่มาเบิ้งอันนี้ต่อกัน ว่าเราสั่งส่งหยังมาให้ อ่า ว่าเราส่งหยังมาให้
สดสด
อ่า นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ตัวนี้สิเป็นหยังฮู้บ่ นี่
เป็นแนวกิน
เฮ้ยจักสิแนวกินแนวหยังล่ะเนาะ
เป็นแนวทาคิ้ว
บ่ทันเห็นนำกัน แนวทาคิ้วอีหยังบ่แม่นผู้สาวสิมาแนวทาคิ้วอีหยังพุ่น พุ่น
อืม
พุ่นอ่ะ มันคือหอม หอมหอมหอมอันนี้อันนี้คุณปนัดดาเด้อปนัดดาส่งมาเด้อเนี่ยเด้อ เอาให้ให้ให้ทายว่ามันหยังอีแม่นี่
ยา
นั่นยาหยังเอาเดี๋ยวเห็นว่ายาว่าซั่นนั่นมันหอมแม่นบ่
ยาหอมเออเดี๋ยวเบิ่งขวด
เออเดี๋ยวเบิ่งขวดแล้วว่า อันนี้คุณปนัดดาส่งมาให้คุณปนัดดานี่พูดอ่ะโอ้ยาเขียว
อืม ยาเขียว
น้ำมันเขียว
ขวด
แม่น้ำมันเขียว
ขวดง่ายอืม
อันนี้สิไปแบ่งไผแน่บอกดู แบ่งผู้เฒ่า แม่โซนจวนแม่โซนอ่านี่ละผู้เฒ่าหุ่นเดียวกันนี่ละเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อเอาเพิ่นได้บุญได้หยังเอาอวยพรให้เพิ่นทั้งสองจับทั้งสองบ้างนี่ละจับบัดเนี่ยอวยพรให้เพิ่น
มันดาดาบ่ติ
ปนัดดากับคุณแม่คุณธนากรเอ้ยปนัด้ดาเอ้ยปนัดดาเอ้ย้
คุณแม่เอ ยนาก่อนเอ ยอายุดีไม่แห้งให้สุขภาพแข็งแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข่าโห้มเจ้าอยู่บ่เศร้าเด้อ
เออ อืม
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแหวนมือไปก็ให้ได้แก้วมณีโสดโสดให้อย่าได้มาพาน
หอมสะอ่อน
ม่านให้อย่าได้เข้ามาใกล้เจ้าเด้ออายุวันนั่งสุขขังพระลัง
สาธุขอบคุณหลายๆจ้าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้ออันนี้ปนัดปนัดดาส่งมาให้ปนัดดาเนี่ยก็สิส่งมาตลอดคุณแม่นี่ก็สิส่งมาตลอดอ่ะคุณธนากรขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออ่ะ
อืม ผักหวานแล้วก็สิ
อ่ะขอบคุณหลายๆจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเด้ออยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อใจให้อึดให้อยากสาธุ
ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ค่ะ